สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ สามร้อยสี่ ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันทั้งหมด สี่สิบ รายการเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดแบ่งปันนะคะที่องค์ละ สองร้อย บาทปิดคู่ สามร้อย บาทนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ รายการที่สอง ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อผิวหลังเรียบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องส่องเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้รายการที่สาม ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อผิวแบบนี้เลยนะคะ มีรอยอันนี้นะคะ ตรงนี้นะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาท ปิดคู่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่บุตรดานะคะ เป็นพระผงหลวงปู่บุตรดานะคะ วัดบุตรดาจังหวัดสิงห์บุรีรุ่นรวยให้เข็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ หลวงปู่บุตรดานะคะ ถาวโรนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระ หลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ รายการที่ห้านะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ องค์นี้เดี๋ยวน้องส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันนะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญแจกทานนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญรุ่นพันพันล้านนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นหน้าหลวงพ่อครึ่งองค์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลารายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ ได้มาคู่กันเลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ก็เป็นเหรียญรุ่นพันพันล้านเหมือนกันนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่แปดนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนปีพศสองห้าหกสองนะคะ องค์นี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีนะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีใช่ไหมคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าที่ระลึกทำการก่อตั้งเซเว่นนะคะ องค์นี้รายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมโชคเหนือเมฆนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ ด้านหลังเป็นยี่ก่อหงนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระนอนนะคะ เป็นพระนอนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้นะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เนื้อผิวก็เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปร่างพระนอนแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนรายการที่สิบสอง เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ แล้วก็มีคราบนะคะพี่คราบลงรักปิดทองนะ ชุบรักปิดทองนะคะ ต้องเรียกแบบนี้เลย เพราะว่าชุบมาเต็มองค์เลยนะคะ แล้วก็มีปิดทองด้านหน้าบ้างนะคะ นี่เนื้อผิวเนี่ยเป็นพระคุณแผนที่เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ หลวงพ่อพัดนะคะ ด้านหลังมีเหรียญอายุยืนนะคะ ด้านหน้าเป็นภาพร็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังมี เหรียญอายุยืนนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ หลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ รูปหล่อนะคะ ได้มาเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะพี่ กรอบเดิมกรอบเก่าเลยนะคะ ใต้ฐานมีเหมือนตอกโค้ดตอกอะไรด้วยนะพี่นะนี่ พอเห็นอยู่เนาะ นะ เพราะว่าอันนี้ก็เรียมมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เป็นปางอะไรนะ น้องไม่มั่นใจนะคะ นี่ก็มีหลายมือเลยนะพี่นะ พระพิฆเนศนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญารายการที่สิบหกนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมกันนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ เป็นรอยถากๆแบบนี้นะคะ พี่องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ <coughs> รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ขนาดองค์ใหญ่นะคะ เป็นพระสมเด็จขนาดองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้นะคะ พระสมเด็จหลวงพ่อเทียนนะคะ น่าจะเป็นหลวงพ่อเทียนนะคะ องค์นี้ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ได้มาสององค์คู่กันนะคะ มีรายการที่สิบแปดด้วยนะคะ ปิดคู่ก็ได้นะคะ ปิดองค์เดียวสองร้อย ปิดคู่สามร้อยบาทนะคะ มีมาสองพิมพ์เลยนะคะ น่าจะเป็นของหลวงพ่อเทียนนะคะ พี่พิมพ์ขนาดเดียวกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ พระอะไรน้องก็ไม่รู้จักด้วยนะ แต่เป็นเนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรอย ตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้อผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ องค์นี้เขาเรียมมาแล้วนะคะ พี่นะ เก็บผิวให้นะคะ เนื้อผิวพระยังสวยๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ น่าจะเป็นคราบพวกชุบรักนะคะ พี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ โอ้โห เนื้ออะไรไม่รู้มันมันเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ พระหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่ยี่สิบสองนะคะ นี่นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันนะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะพี่ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้นะคะ หน้ากาก ทองทิพย์นะคะ น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะคะ รุ่นเศรษฐีเก้าเก้ารวยรวยนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบรายการที่ยี่สิบสี่ หลวงพ่อทบนะคะ วัดจันนิมิตรนะคะ เพชรบูรณ์ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหมือนพระราหูนะคะ เป็นเหมือนพระราหูนะคะ ตาแดงเลยนะคะพี่ สำหรับคนที่ชอบของขลังนะพี่นะ ส่วนตรงรอบๆพระราหูนะคะ ด้านล่างเป็นสิบสองนักษัตริย์ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระ หลวงพ่อ <coughs> เขียนว่าหลวงพ่อโต๊ะใช่ไหมพี่ นะ เหมือนเขาเขียนด้านล่างว่าหลวงพ่อโต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เป็นเหรียญเก่าด้วยนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆเลยนะคะ มีคราบมีอะไรขึ้นมาแล้วนะพี่นะ แต่อ่านอ่านได้นะ พออ่านได้ว่าเป็นเขาเขียนว่าหลวงพ่อโต๊ะนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นเงิน รุ่นเงินมีนะคะ หลวงพ่อเงินรุ่นเงินมีนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วัดดานน้อย โพประทับช้างพิจิตรเหมือนกันนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ หลวงพ่อศรีสวรรค์รุ่นหนึ่งนะคะ นี่เดิมๆเลยนะพี่นะ เดิมๆเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อศรีสวรรค์นะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าหลวงพ่อโอภาสีนะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าวัดพระแก้วนะคะอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ในงานภูพระเสมาปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีโอภาสีนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลารายการที่สามสิบ นี่นะคะ พระลีลานะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสี่หูห้าตานะคะ เป็นพระสี่หูห้าตานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเนื้อเหมือนเนื้อชุบทองนะคะพี่ เป็นเนื้อชุบทองนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ หล่อโบราณหล่อเก่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้น้องก็ไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะพี่นะ ดูเป็นพระพุทธรูปนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นมหาโชคนะคะ รุ่นมหาโชควัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ องค์นี้ปีหกสามรายการที่สามสิบสามนะคะ หลวงพ่อยิ้มสวยๆแบบนี้เลยต่อโค้ดสามรวยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เป็นหลวงพ่อแซ่ หลวงพ่อแซ่รายการที่สามสิบสี่นะคะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเขานะคะ ไม่รู้ว่าไหนด้านหน้าด้านหลังนะคะ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อเขานะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อแช่นะคะ องค์แซ่หลวงพ่อแซ่องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ คิดว่าเป็นหลวงพ่อเขาแล้วกันนะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินอีกด้านหนึ่งเป็น พระพิฆเนศนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินอีกด้านด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ รุ่นเงินเหลือนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ องค์นี้นะคะ น่าจะเป็นไม่รู้พระใหม่หรือเปล่านะ เพราะว่ามีรอยตัวยันรอยจานแบบนี้นะคะ แถมเขาเลี่ยมแล้วนะพี่นะ เลี่ยมเก็บผิวให้ด้วยนะคะ พระคุณแผนนะคะ มีรอยจานนะคะ องค์นี้นะ รอยจานเนี่ยน่าจะเป็นพวกเหมือนหมึกเคมีนะพี่ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะ พระใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อชัยชนะสงคราม หลวงพ่อชัยชนะสงครามวัดหัวเนินนะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ แต่ทรงรูปทรงสวยนะคะ พระพุทธรูปนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ ชื่อหลวงพ่อชัยชนะสงครามนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อก่อนะคะ ด้านนี้เป็นหลวงพ่อก่อนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อสีนะคะ มีสองด้านนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสีหลวงพ่อก่อนะคะ มีสองหลวงพ่อในหนึ่งเหรียญเลย รายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ มาต่อกันที่รายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้พระอะไรไม่รู้ดูเอาเองเลยนะคะนึกชื่อพระไม่ออกเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะก็ถ้าชอบใจถูกใจนะคะแต่เนื้อผิวสวยเลยนะพี่เนื้อผิวสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการที่ สามสิบเก้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะองค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะเป็นพระร่วงรางปืนรายการที่สี่สิบนะคะองค์นี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันเดี๋ยวส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูให้ชมนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะก็ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะก็สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ